สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะไปดูฉี่
ตำรวจจับเลยเด็
หลบหนีไททันกัน
เขาเขาทำใจบ่ได้ต้อง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน นี่คือไททันของเรานะคะทุกคน
เขาเลยมันหางานอยู่
เอาพี่พี่พี่ต้องเข้ามาในบ้านไททันก่อน
งาน
นี่เมียมาบอกหรือยัง
นี่นะคะทุกคนเราจะ
เมียเลิก
เอาเนี่ยเลย
เลิกกับเมียเรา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 มีลูกกันคนหนึ่ง
ชุบ เฮ้ยนี่บ้านใครเนี่ย
อืม
ไม่งานในปีนึงมีเงินเก็บเป็นห้าหมื่น
ละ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 
อู้
เฮ้ยไททันนี่
เก็บ
เฮ้ยเฮ้ยไททัน
เราเก็บเดือนละห้าพันเดือนละหกพันเลย
อืมเขาบอกเครียดไปแน่ตัวพ่อระวังเครียดไปแน่ตัวว่าอยาก
เงินใส่ต่างหากเงินเก็บ ฮะ
นี่คือไททันที่ทุกคน
กินนั่น
เออ
เราจะโดดทับแล้วทุกคน
แล้วเงินเขาบอกใส่เขาเขาว่าเขาอยากเอาเงินให้ลูกเขาว่า
หนึ่ง สอง เฮ้ย ไททันไปดูวิธีที่หนึ่ง
ภูมิเอากระเป๋าแบบนี้ไหมสไปเดอร์แมนแบบนี้ไหม
เออสวยมาตั้งแมน
เอาไหมแบบเนี้ยจะคาดอก อันนี้ลูกลูกเพื่อนแม่
ไหนไหนไหน
เท่ไหมแบบเนี้ยเอ้ยไอแมงมุมป่ะหรือว่าอะไรเนี่ย
สไปเดอร์แมนถูกแล้วค่ะ
อยากได้ไหมแบบเนี้ย
เอาเอาเอาอย่า ไปที่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค่อยซื้อให้
พักร่องหนเฮ้ยเฮ้ยใส่ใส่
ปื้มมันทำยังไงอ่ะ
เอาก็เข้าไปตรงวิดีโอตรงนี้ไง แล้วก็ กดตรงนี้ ก็กดบันทึก แล้วผมก็กดอัดคลิปเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่เข้าบ้านเลย
เดี๋ยวอัดคลิป